ครับสวัสดีครับ เมื่อนี้ก็มาพ้อกันที่ตอนครับกับช่องสวนผักไรอาหารอาหารพื้นบ้าน เมื่อนี้ก็ มีโอกาสดีนะครับ ครับผอ.ดารุณี จากสำนักงานสหกรณ์จังหวัดนะครับเมื่อนี้จะผอ.จะพาไปผอ.จะพาไปเปิดงานนะครับ เป็นขั้นนี้บ่ครับ
ต้องขึ้นคือกันล่ะ เจ้าขึ้นน้ำบ่ เจ้าไปน้ำบ่ ไปขั้นไหนขั้นนั้นสิ
ขั้นปุ่นก็ได้
เออเอาไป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 พี่ไป
ครับตอนนี้ก็ขึ้นรถนะครับ รถจะออกแล้วครับ
ถอยถอย
แล้วจังพอกันครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มาพ้อกันที่ตอนครับครับช่องสวนผักและอาหารพื้นบ้านนะ วันนี้เราก็จะไปดูงานกันนะครับ ที่ไร่เพียงทำ ดูเชียงยืนนะครับ จาก โครงการลูกหลาน นำพาลูกหลานกลับบ้าน เพื่อสานต่ออาชีพเกษตรกร วันนี้เราก็จะไปดูงานกันนะครับ รถก็พร้อมแล้วครับ เราก็ ขึ้นรถไปกันเลยนะครับ
สหกรณ์เนี่ยเขามีนโยบายว่าข้าเจ้าจะพันองค์กรหลักระดับอำเภอ ซึ่งเขาพยายามให้ว่าดันมาวันหนึ่งอำเภอเนี่ยให้มีหนึ่งสหกรณ์เป็นองค์กรหลักระดับอำเภอ ซึ่งเป็นสหกรณ์ขนาดใหญ่ จังคุณพ่ออยู่อำเภอไหนคะ อันสหกรณ์ไหน ได้พ่อเป็นสหกรณ์การเกษตรแค่เนี่ยกับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะจะต้องลงล็อกไว้แล้วก็เวลาป้อนการให้ความช่วยเหลือสามารถส่งไปหาได้ นะคะ ฉะนั้นบ่ต้องไปเป็นบ่ต้องลาออกจากแค้นไปสมัครว่าปีเด้อ
ครับสหกรณ์นี่ยูเนียนบ่ได้ติครับ
ยูเนียนก็ได้ค่ะ แต่ว่าเขาเจ้าจะเน้นไปทางภาคการเกษตรจ้าแต่ว่าถามว่ายูเนียนได้บ่ได้ เพราะว่าจำได้บ่หมู่บ้านนี่สกจเพิ่นเว้าเรื่องเงินกู้กคสไม่มีดอกเบี้ยเสียเขาเจ้าก็จะพรมาทางภาคการเกษตร เพราะว่าสหกรณ์เครดิตยูเนียนเนี่ยวัตถุประสงค์ไม่ได้ให้ทำการเกษตร บัดที่นี่เขาพยายามแยกให้ชัดเจนคุณพ่อหมายความว่าสหกรณ์เนี่ยมันมีอยู่แปดประเภท นะคะ เกษตรประมงนิคมร้านค้า
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
บริการ แปด แปดคือประเภทที่ตามกฎกระทรวง
อะไร อ๋อ
นะคะ คันเครดิตยูเนียนเนี่ยมันสิไกลๆเคียงกับสหกรณ์ออมทรัพย์ มันสิไปทางการบริหารเงินทุน
อันนี้เราก็ได้เดินทางมาถึง
เพื่อการออกกำลังกาย
เดินทางมาถึงสถานที่ที่จะดูงานแล้วนะครับวันนี้เราก็
ข้ามห้องลมใส่ได้นะคะหัวหน้า
ครับ
ร่มรถใช้ได้นะคะร่มร่มร่มใช้ได้นะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาลืมพี่ไม่เป็นไรหรอก
อันนี้เราก็จะเข้าไปชม สวนเพิ่นนะครับ ไปกันเลยครับ
โอ้ยมันอย่างคนหนาดำเนาะ
ครับตอนนี้ก็พากันเดินทางมาถึงแล้วนะครับ โดยผู้นำผอ.ดารุณีนะครับ ดารุณีเบแย้มสุขสุขนะครับก็ทีมงานก็ มาดูงานนะครับมื้อนี้ก็พากัน จอดรถไว้ไกลจักหน่อยครับ เพราะว่าให้ออกกำลังกายนะครับ ก็ ทยอยกันถึงไร่แล้วนะครับ นี่มาดูงานนะครับที่ สวนนะครับ สวน เพียรทำบำรุงสุขนะครับมื่อนี้เขาก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ จากนี้เขาก็จะมา รับ ประทาน ของว่างก่อนนะครับก็จังสิไปเบิ่งงานต่อกันนะครับ ครับก็ จังหวัดมหาสารคามนะครับ โดย นำโดยสหกรณ์จังหวัดนะครับมื้อนี้ก็ พากันมาเบิ่งงานนะครับ
ห้องน้ำอยู่บนบ้านแล้วก็ตั้งที่นี่นะครับ ผู้ชายมีปัสสาวะทางนี้ครับหรือว่าเข้าหลังนั่นก็ได้นะครับผมทางนั้นก็มีครับ
ครับ ก็ รถจอดอยู่ไกลนะครับก็ ทยอยกันมานะครับ
แม่นครับผม
อ่านี่ครับนี่ครับเป็นเจ้าของฟาร์มนะครับ
ผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
อันช่อง YouTube ครับเออ
อ๋อครับ ของช่องทูพี่มั้ครับ
ครับผม
อ๋อครับผมสวัสดีครับนะครับส่วนเป็นทามวันนี้ยินดีต้อนรับนะครับนะครับกเป็นช่วงที่หน้าฝนเนี่ยจะน้อยครับอาจจะอยู่ลำบากกันจากนิดนึงนะครับ ต้องขอกราบขอโทษหลายๆครับผม
ครับก็ ครับขอบคุณนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวจังไปเบิ่งงานกันต่อนะครับพักผ่อนก่อนครับตอนนี้ครับ
ครับ ครับผมครับนี่ครับ
นี่ก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับก็ ถึง สถานที่จริงแล้วนะครับ
มีสามคนเหรอคะ มีน่าจะมีแค่นี้ สวัสดี
นี่ครับ
วันนี้วัยรุ่นมากเลย วันนี้วัยรุ่นมากเลย
นี่ครับก็ ทักทายกันก่อนนะครับ เพราะว่ายังบ่ทันได้รู้จักกันเบิดทุกคนนะครับ ในตอนนี้ก็
เชิญค่ะ เชิญเข้าห้อง
เข้า ไปพักไปพักผ่อนก่อนนะครับ
ขอมาก่อนครับขอมาก่อน
อย่าเฝ้าซื้อก็ได้เด้อมันสิเบิดที่จากเพิ่น
เพิ่นภูมิใจมาอบรมสองมือบ่ได้ใส่เงินน่ะ อ้าวเชิญเข้าห้องประชุมค่ะ
อันนี้เป็นงบของสหกรณ์บ่
ไม่ค่ะงบของกรมมาใช่ใช่งบ
เออ
กรม
เชิญมา
นี่ก็เข้าที่ จัดงานนะครับ ตาม แผนการนะครับ แผนการกำหนดครับ
ของแจกมีแน่นอนนะครับ
ท่านอาจารย์อ้อมก็นั่งอยู่ข้างหน้านะครับ
ห้องน้ำนะครับคือด้านบนครับแล้วก็อยู่ด้านข้างด้านนะครับห้องน้ำผู้ชายนะครับเนาะนะครับ
จากทีมงานมหาลัย
ต้องกราบขอโทษอะไรครับ
มหาสารคามนะครับ
แต่อาจ เป็นส่วนเกษตรเล็ก ๆ นะครับ ส่วนเล็กๆเองนะครับเนาะรุ่นนี้กับปีนี้มีรุ่นนี้ครับมาเยอะสุด นะครับ
เอา
เดินทางปีหกสามบ่เรียกเงินแสน นะครับ บ่เรียกเงินล้านไป <laughs> นะครับ อันนี้ ส่วนเขาไม่ได้เน้นมือวาไม่ได้เน้นท่องเที่ยวครับเน้นปลูกแล้วก็ขาย นะครับเพราะฉะนั้นข้อเสียของแปลงผัก สิล้อให้ทุกท่านมาเบิ่งบ่ได้ครับ นะครับ ผักเมื่อถึงเวลาไม่ต้องเก็บออกขายนะครับเด้อนะครับเพราะว่าวันนี้ผมต้องกราบขอโทษหลายๆนะครับ นะครับผมมีให้เบิ่งมีต้นกล้ากับแปลงเปล่านะครับหรือว่าเมื่อนี้ผมอยากซอยปลูกผักอะเลือกกับซอยกันปลูกได้นะครับ